7.2 การอินทิเกรตฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ ในหัวข้อนี้เราจะศึกษารูปแบบการอินทิเกรตของฟังก์ชันตรีโกณนะครับที่มันไม่ตรงกับสูตรพื้นฐาน เช่น อินทิเกรตไซน์กำลัง m cos กำลัง n นะครับ มีเลขกำลังเยอะๆนะครับ หรือ tan กำลัง m sec กำลัง n รวมไปถึง sin mx cos nx นะครับ พวก sin cos คูณกันแต่มุมไม่ใช่มุม x เฉยๆนะครับ เป็นมุม 3x 5x ว่าไปนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นนะครับเรามาย้อนดูพื้นฐานที่จะเอาไปใช้กับเรื่องนี้ก่อน พื้นฐานที่ใช้คือเรื่องของเอกลักษณ์ตรีโกณนะครับ เอกลักษณ์ตรีโกณที่เราจำเป็นต้องนึกถึงก็คือ sin กำลัง 2x บวก cos กำลัง 2x เท่ากับ1 sec กำลัง 2x ลบ tan กำลัง 2x เท่ากับ1นะครับ อีกตัวหนึ่งคือ sec เท่าที่ sin กำลัง 2x เท่ากับ1ส่วน2ลบ1ส่วน2 cos 2x นะครับ ตรงนี้มีเรื่องของมุมที่มันเบิ้ลขึ้นนะครับ สังเกตให้ดี อีกตัวหนึ่งคือ cos กำลัง 2x เท่ากับ1ส่วน2บวก1ส่วน2 cos 2x นะครับ สี่เอกลักษณ์นี้ใช้บ่อยมากในเรื่องนี้นะครับ สังเกตดูว่าถ้าเอา2อันนี้บวกกันฟืบฟืบตัดก็กลายเป็น sin กำลัง 2x บวก cos กำลัง 2x เท่ากับ1นะครับ ช่างมันนะครับ มาดูลักษณะของการหาอินทิเกรตฟังก์ชันตรีโกณแบบแรกนะครับ แบบง่ายสุดเลย ฟังก์ชัน sin กำลัง m และ cos กำลัง n นะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ แบบแรก ไม่ว่าจะเป็น sin หรือ cos ถ้ายกกำลังเลขคี่นะครับกำลังเลขคี่คือนี่ cos กำลัง3ถูกไหม ให้เราแยกออก 1 ตัว cos กำลัง3กลายเป็น cos กำลัง2คูณ cos นะครับ ก็กลายเป็นอันนี้เหมือนเดิมนะ กลายเป็น cos กำลัง2คูณ cos x dx ดึงมาก่อน พอดึงเสร็จเนี่ยไอตัวที่เหลืออยู่เนี่ยต้องถูกแปลงร่างให้ตรงข้ามกับหน้าตาของมันนะครับ แปลงให้เป็นอีกแบบหนึ่งอะจากไซน์เป็น cos หรือจาก cos เป็นไซน์ตรงนี้เป็น cos ใช่ไหมก็แปลงให้เป็นไซน์โดยใช้เอกลักษณ์อย่างนี้ cos กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ในรูปของไซน์ก็คือ1ลบไซน์กำลังสองถูกไหมกลายเป็น1ลบไซน์กำลังสอง x นะครับที่เหลือก็เหมือนเดิมไซน์กำลัง 4x cos x dx นะครับทีนี้มาดูภาพของการอินทิเกรตเรื่องนี้กันว่า เนื่องจากที่พูดไปว่ามันไม่สามารถอินทิเกรตด้วยสูตรตรงๆได้ ดังนั้นเราจึงต้องอ้อมนะครับใช้เทคนิคแปลงร่างมันจากไซน์ให้เป็น u ก่อนนะครับ ใช้แทนค่า u นี่แหละนะครับ การแทนค่า u นั้นมันจะมีความสัมพันธ์ว่าถ้ากำหนด u เท่านี้เวลา diff u ต้องจะได้ผลลัพธ์ที่มันไปแทนค่าได้อีกนะครับ สอดคล้องกัน เห็นไหมว่า du มันคือ cos เพราะฉะนั้น u ควรจะเป็น sin ถูกไหม diff sin ได้ cos สัมพันธ์กันแสดงว่าเรากำหนดเลยให้ u เป็นอะไร sin x diff u ได้ cos x dx ถูกไหมนะครับ เราก็สามารถเอาไปแทนค่า เปลี่ยนโจทย์ให้เป็นฟังก์ชันรูป u ได้นะครับ อ่ะแทนค่าลงไป อินทิเกรต u กำลัง 4 1ลบ u กำลัง 2 cos x dx คือ du พอเป็นภาพ u แล้วมันเหมือนพหุนามธรรมดาเลยตามสูตรพื้นฐานนะครับ ก่อนอื่นก็กระจาย u กำลัง 4 เข้าไปเป็น u กำลัง 4ยบลบ u กำลัง 6 du อินทิเกรตตามพื้นฐานก็จะกลายเป็น u กำลัง 5 ส่วน 5 ลบ u กำลัง 7 ส่วน 7 บวก c นะครับ เกือบเสร็จแล้วนะครับ สุดท้ายเปลี่ยนค่า u กลับไปเป็นเทอม x นะครับ ให้เป็น sin x ซะ ก็กลายเป็น 1 ส่วน 5 sin กำลัง 5x ลบ 1 ส่วน 7 sin กำลัง 7x บวก c นะครับ จบประมาณนี้ไม่ยากนะ ขอให้เข้าใจหลักการนะครับ มาดูอีกสักข้อเพื่อเพิ่มความเข้าใจนะครับ ตัวนี้ sin กำลัง 5 cos กำลัง 4นะครับ เมื่อกี้บอกแล้วว่าให้โฟกัสที่อะไร โฟกัสที่กำลังเลขคี่ถูกไหมกำลังเลขคี่แล้วทำยังไง แยกออกมา 1 ตัว เหลือ sin กำลัง 4 cos กำลัง 4 แยกออกมาไหน แยกมาติดนี่นะ มันจะได้รู้ว่า อ๋อ เวลา diff u มันต้องได้ sin x นะ แสดงว่าต้องให้ u เป็นอะไร ให้ u เป็น cos ถูกไหมอันนี้เรานึกข้ามช็อตไปก่อน แต่อย่าลืมว่า เฮ้ย พอแยกไปแล้วเนี่ย เอาตัวที่เหลือแปลงก่อน เดี๋ยวจะงง เป็นขั้นเป็นตอน แปลงจาก sin เป็น cos นะครับ แปลงจาก sin เป็น cos ก็กลายเป็น 1 ลบ cos กำลัง 2x เผอิญว่ากำลัง 4 ใช่ไหม อันนี้คือกำลัง 2 เนาะ ต้องกำลัง 2 ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็น cos กำลัง 4x นะครับ อันนี้ลูกศรมานี่เดี๋ยวจะงงไม่ต้องเขียนก็ได้ต่อไปตัวที่เหลือนะครับก็คือ sin x dx โอเค ภาพตรงนี้มีแต่ cos ถูกไหม ภาพตรงนี้มีแต่ cos ตรงนี้เป็น sin ถ้า u เป็น cos diff cos ได้ sin โอเค แทนได้ เพราะฉะนั้นให้ u เท่ากับ cos x du เท่ากับลบ sin x dx นะครับ แทนค่าลงไปกลายเป็น 1 ลบ u กำลัง 2 ทั้งหมดกำลัง 2 cos คือ u sin คือลบ du นะครับ ตรงนี้มีเรื่องของกำลัง 2 สมบูรณ์ก่อนนะครับ หน้ากำลัง 2 ลบ 2 หน้าหลังบวกหลังกำลัง 2 มีวงเล็บคูณ u กำลัง 4 ข้างนอก คราวนี้อาจารย์จัดรูปโดยการเอาลบ u กำลัง4เนี่ย กระจายไปคูณในวงเล็บนะครับ ก็จะได้ว่า เท่าไหร่เอ่ย u ลบ u กำลัง4ลบลบเป็นบวก 2u กำลัง6ลบ u กำลัง8ใช่ไหม du นะครับ อินทิเกรตออกมาก็จะกลายเป็น ลบ u กำลัง5ส่วน5บวก u กำลัง7ส่วน7ลบ u กำลัง9ส่วน9บวก4แทนค่า u กลับไปเป็น อะไร cos ถูกไหม บวก4นะครับ แบบนี้ โอเคนะครับกรณีแรกคือมีกำลังเลขคี่นะครับจบไปละ กรณีที่2ถ้าเป็น กำลังเลขคู่นะครับไม่มีเลขคี่มาเลยนะ ถ้าเป็นกรณีที่เลขคี่ทั้ง2อันล่ะทำยังไงไซน์กำลังคี่คอสกำลังคี่ได้เลยง่าย เอาอะไรก็ได้แยกออกมา1ตัวนะครับสบายเลย นะ ต่อไปถ้าเป็นกำลังเลขคู่ นะครับกำลังเลขคู่แบบนี้ แบบง่ายก่อนนะครับมีข้อกำลังสองตัวเดียวเนี่ยนะครับ ให้เรานึกถึงเอกลักษณ์ตัวนี้ นี่ เจอกำลังเลขคู่ให้นึกถึงเอกลักษณ์ตัวนี้นะครับ ให้เราดำเนินการแปลงคอสกำลังสองหรือไซน์กำลังสองเนี่ย นี่ข้อนี้มี2ตัวเลย นะข้อนี้ก่อน ดำเนินการแปลงคอสกำลังสองด้วยเอกลักษณ์ให้เป็นแบบนี้ ให้เป็นแบบนี้ ก็คือ1ส่วน2บวก1ส่วน2คอสอะไร 2x dx อ้าว พอแปลงแล้วมันมองออกไหมว่ามันใช้สูตรพื้นฐานได้เลยนะครับ อันนี้เลขค่าคงที่อันนี้คอสกำลัง1ธรรมดาเลยคอส u ธรรมดา ก็มองตอบได้เลยว่าได้เป็น x ส่วน2บวกกับ1ส่วน2อินทิเกรต cos 2x ได้ sin 2x ส่วน2นะครับจำได้ไหมบวก c อ้าวตอบได้เลยจบนะครับ ไม่มีอะไร แต่ถ้าเป็นลักษณะทั้ง cos และ sin กำลังเลขคู่อย่างนี้ ก็ใช้ concept เดียวกันคือแปลงด้วยเอกลักษณ์ทั้ง2อันเลยนะครับ อันนี้เป็นบวกนะ พอแปลงเสร็จแล้วเห็นไหมว่ามันเป็นหน้าลบหลัง หน้าบวกหลัง คูณกันได้เป็นผลต่างกำลังสองก็คือหน้ากำลังสองลบ หลัง กำลังสองนะครับแบบนี้ เสร็จปุ๊บภาพ1ส่วน4 integrate ได้เลยเป็นค่าคงที่แต่ภาพนี้มันจะคล้ายกับข้อที่แล้วก็คือต้องมา integrate ข้อกำลังสองทำยังไง แปลงด้วยเอกลักษณ์อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์แปลงให้เสร็จก่อนแล้วก็ integrate แล้วกันนะ แปลงด้วยเอกลักษณ์อีกรอบหนึ่งคือ1ส่วน2บวก1ส่วน2 cos ตรงนี้เป็น 2x เพราะฉะนั้นมุมมันจะเบิ้ลเป็น 4x นะครับตามหลักเอกลักษณ์ นะครับ dx ลองกระจายเข้าไปซิตัวเลขเป็นยังไงบ้างเป็น1ส่วน4ลบ1ส่วน8ลบ1ส่วน8 cos 4x dx ก็ integrate มาได้เลยไม่ต้องมีแทนค่า u อะไรเลยนะครับกลายเป็น x ส่วน4ลบ x ส่วน8ลบ1ส่วน8 integrate cos 4x ได้ sin 4x ส่วน4บวก 4ตอบ นะครับ ประมาณนี้ นะ รูปแบบต่อไป มีไหมอ้าวเป็นเรื่องของ tan sec บ้าง tan sec นะครับก็อาจารย์จะแบ่งออกเป็น2กรณีหลักๆนะครับให้เราดูที่ตัว sec นะครับเน้นที่ sec นะ sec กำลังเลขคี่กับเลขคู่นะครับจะคิดต่างกัน นะครับ อันแรกก่อนนะ ตัวอย่างนี้ ให้ดูที่ sec กำลัง4คือเลขคู่ถ้าเป็นเลขคู่ให้แยก sec กำลัง2ออกนะครับ ให้แยก sec กำลัง2ออก แยกนะ พอแยกเสร็จทำเหมือนข้อไอ้ที่เป็น sin cos เลขคี่อะแยกออกมาแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันต้องถูกแปลงร่าง อยู่เหมือนเดิมไม่ได้ละนะครับเพราะมันถูกแยกออกไปแล้ว ตัวมันเองต้องแปลงให้เป็น tan ด้วยเอกลักษณ์นะครับ ก็จะได้ว่า sec กำลังสองมันคืออะไรนะคือ1บวก tan กำลัง 2x ถูกไหม ส่วนที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเป็น tan กำลัง 6x sec กำลัง 2x dx นะครับสังเกตไหมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือตัวที่รอ diff ถูกไหม diff อะไรได้ sec กำลังสองก็คือ diff tan นั่นเองดังนั้นเราให้ u เป็นอะไรให้ u เป็น tan มันก็จะสอดคล้องกันนะครับคิดในใจว่าเฮ้ยอ๋อตรงนี้เป็น u เป็น u และนี่เป็น du โอเคสอดคล้องสรุปว่าให้ u เป็น tan ได้เลย ให้ u เท่ากับ tan x diff u ได้เป็น sec กำลัง 2x dx ได้เป็น u กำลัง6 1บวก u กำลัง2 sec กำลัง2คือ du โอเคละ นะครับ integrate ออกมาได้เป็น u กำลัง6ไม่ใช่ยังไม่ integrate เป็น u กำลัง8 du ก็กลายเป็น u กำลัง7ส่วน7บวก u กำลัง8ส่วน8บวก c แทนค่า u กลับไปเป็น tan 1ส่วน7 tan กำลัง 7x บวก1ส่วน ผิดนี่คือ1ส่วนไล่ 9 นะครับ 9 เป็น 9 9 9 กลายเป็น1ส่วน9 <coughs> tan กำลัง 9x บวก 4 ตอบนะครับ นี่คือกรณี tan sec ที่ sec เป็นกำลังเลขคู่นะครับ กรณีถัดไปคือ sec กำลังเลขคี่อย่างข้อนี้ sec กำลังเลขคี่ ถ้า sec กำลังเลขคี่นะครับ tan จะเป็นกำลังอะไรไม่รู้ ให้เราแยกทั้ง sec กับ tan ออกมาอย่างละ1ตัว ให้เราแยก sec กับ tan ออกมาละอย่างละ1ตัว tan ก็เหลือกำลัง2 sec ก็เหลือกำลัง4เขียนไป sec x tan x dx นะแยกออกมาอย่างละตัว ทีนี้เมื่อกี้อาจารย์ปูไว้แล้วว่าเฮ้ยตัวท้ายเนี่ยมันเป็นผลของการ diff ถูกไหม diff อะไรเอ่ยได้ sec tan diff sec ถูกไหมแสดงว่าเราต้องให้ u เป็นอะไร ให้ u เป็น sec แน่นอน 1,000,000% ถูกไหมเพราะ diff u ได้ sec x tan x เพราะฉะนั้นอะไรไม่ใช่ sec เปลี่ยนมันซะให้เป็น sec นี่ไงไม่ใช่ sec เปลี่ยนให้เป็น sec ได้อะไรครับ เปลี่ยนให้เป็น sec จากเอกลักษณ์ได้เป็น sec กำลัง 2x บวก1ถูกไหมนะครับลบ1หรือบวก1ลบ1เพราะว่า sec กำลัง2ลบ tan กำลัง2เท่ากับ1เพราะฉะนั้นต้องเป็นลบเนาะลบ1นี่กลายเป็น sec กำลัง 4x อันนี้ก็ sec x tan x dx นะครับ step ต่อไปคือเปลี่ยนให้เป็น u ซะก็จะได้ว่า integrate u กำลัง2ลบ1 u กำลัง4 tan ได้ du โอเค concept เดิมกระจายเข้าไป u กำลัง6 u กำลัง4 du integrate มาได้ u กำลัง7ส่วน7ลบ u กำลัง5ส่วน5บวก4สุดท้ายเปลี่ยน u กลับไปเป็น sec นะครับ sec กำลัง 7x ลบ1ส่วน5 sec กำลัง 5x บวก4ตอบแล้วนะครับไม่ยากเลยนะครับใครที่ไม่ทันหรือยังไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูได้นะครับ ต่อไป มารู้จักสูตรนี้บ้าง สูตร sec กำลัง n นะครับ sec เป็นกำลังอะไรไม่รู้แต่ sec มาคนเดียวนะครับไม่ได้มีอย่างอื่นมาด้วยนะครับ sec ล้วนๆนะเราจะมีสูตรลดทอนตรงนี้ให้นะครับอันนี้ไม่ต้องจำนะครับให้รู้จักว่าหน้าตาอย่างเงี้ยมันเป็นสูตรลดทอนนะชื่อว่าสูตรลดทอนซึ่งพิสูจน์แล้วนะครับ ถ้ามีสอบก็จะมีให้ไม่ต้องกลัวนะครับทีนี้มีอันนึงที่อาจารย์ก็จะให้ด้วยถ้ามันเป็น sec กำลังหนึ่งเฉยๆเนี่ยมัน integrate ได้อะไรผลลัพธ์คือได้ log absolute sec x บวก tan x บวก c อันนี้ก็จะมีให้เหมือนกันนะครับว่าถ้า integrate sec กำลังหนึ่งแล้วได้อะไรนะครับ แต่ถ้าเป็นกำลัง 2 3 4 5 แทนค่าในสูตรนี้ลงไปนะครับ มาดูกันต่อไป 7.31 นะครับ ข้อนี้พอดีว่าลบออกไม่หมดไม่เป็นไรเห็นภาพไหมว่า tan กับ sec เนี่ยเมื่อกี้บอก sec ให้ดูกำลังเลขคู่เลขคี่ใช่ไหมแต่ว่าพอเป็น sec กำลังหนึ่งเนี่ย มันทำแบบเดิมไม่ได้ ดังนั้นจึงต้องเปลี่ยน tan กำลังสองให้เป็น ภาพของ sec ก่อนด้วยเอกลักษณ์นะครับ tan กำลังสองจะเท่ากับอะไร sec กำลังสองลบหนึ่ง พอได้ภาพนี้มาปุ๊บกระจาย sec เข้าไปคูณในวงเล็บ ก็จะออกเป็นแบบนี้ นะแล้วก็ได้ตัวนี้มานะครับ ทีนี้มาดู ไอ sec กำลังสามเนี่ยเราก็ต้องมาใช้สูตรลดทอนโดยแทนค่า n เป็นเท่าไหร่ n เป็น3นี่ n คือตัวนี้ n เป็น3แทนค่าลงไปกลายเป็น sec กำลัง3ลบ2 x tan x หารด้วย3ลบ1บวกกับ3ลบ2หารด้วย3ลบ1อินทิเกรต sec กำลัง3ลบ2 x dx แล้วก็ อันนี้นะสีน้ำเงินลบอินทิเกรต sec x dx อ่ะ คิดที่สีแดงก็จะกลายเป็น sec กำลัง 1x tan x ส่วน 2 ครั้งนี้ได้เป็น1ส่วน2อินทิเกรตอันนี้ได้แล้วเนี่ย3ลบ1เป็น2กลายเป็น sec x dx ลบกับ sec x dx อ้าวตัวนี้เหมือนกันนี่หว่าเห็นไหม1ส่วน2ลบ1ก็กลายเป็นลบ1ส่วน2เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือลบอีก1ส่วน2อินทิเกรต sec x dx นะครับ อาจารย์ปึ๊บปึ๊บคิดไปแล้วนะ ก็จะตรงนี้คือคำตอบแล้วเนาะ ดึงคำตอบออกมาเลย ส่วนตัวนี้ ได้เท่าไหร่ บอกไปแล้วว่าสูตรอินทิเกรต sec ให้มาแล้วนี่ นะครับก็เติมลงไปก็กลายเป็นลบ1ส่วน2 log absolute sec x บวก tan x บวก c ตอบนะครับ โอเคนี่คือหัวข้อ 7.2 นะครับ ประมาณนี้ ยังไม่จบมีอีกนิดนึงอีกหนึ่งกรณีนะครับ กรณีที่เป็น sin mx cos nx แบบนี้เห็นไหม ไม่มียกกำลังแต่มุมมันไม่ใช่มุม x นะครับมุมมันมีตัวเลขอย่างเงี้ยตัวอย่างเห็นไหม 4x 2x เนี่ยทำยังไง นี่เลย ใช้สูตรนี้สูตรนี้มีให้ไม่ต้องจำ ไม่ต้องจำนะครับจำอย่างเดียวคือ โจทย์มันให้มา กับสูตรมันมีเลข2ต้องใช้ให้เป็นนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ให้ไม่มีเลข2ดังนั้นแทนสูตรแล้วต้องไปหารด้วย2ต้องเอาสูตรไปหาร2นะตัวอย่างเช่น ตรงนี้นะครับ ข้อ1เนี่ย เห็นไหมว่าตรงกับรูปแบบที่1ถูกไหม แบบที่1นะครับแบบที่1 แบบที่ 2 3 4 7.22 ตรงกับแบบที่ 1 นะครับ เพราะว่าเป็น sin m กับ cos nx เราก็ใช้เอกลักษณ์โดยที่อย่าลืมว่าเอา2มาหารด้วยนะครับเวลาจะเปลี่ยนเอา2มาหารเป็น sin อันแรกทำอะไรกัน บวกกันก็คือเอา 4x บวก 2x อันที่ 2 เป็น sin เหมือนกัน เอา 4x ลบ 2x แล้วก็ dx นะครับ1ส่วน2อย่าลืมข้างนอกนะ dx อ่ะแบบนี้1 2นี้ดีกว่า จะได้ไม่งง ก็กลายเป็น sin 4บวก2เป็น 6x sin 2x dx แบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรต่อนอกจากอินทิเกรตตาม basic ก็คืออินทิเกรต sin ได้ cos 6x หาร 6 เอ้ยอินทิเกรต sin ได้ลบ cos อินทิเกรต sin ก็ได้ลบ cos เหมือนเดิม ลบ cos 2x ส่วน 2 บวก c ทีหลังตอบนะครับ ประมาณนี้ มีอีกไหมหมดละหมดละนะครับ ไอแบบอื่นก็คอนเซปต์เดียวกัน แทนค่าลงไปในสูตร แล้วก็อินทิเกรตตรีโกณออกมานะครับ บางคนงงเอ๊ะทำไมอาจารย์ทำอย่างนี้ตลอดเลย พอเจออินทิเกรตตรีโกณมุมเนี่ย แล้วมันต้องเอาผล diff 6x มาหารตลอด ผล diff 2x มาหารตลอด มันเป็นหลักการแทนค่า u basic อะแต่เราไม่ต้องไปแทนค่า u ให้มันเสียเวลาเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ เราทำได้เลยอย่างเช่นทบทวนให้ก็ได้ อย่างเช่นอินทิเกรต sin 8x dx อย่างเงี้ยนะหลักคืออินทิเกรต sin มาก่อน sin u ได้อะไร cos u แล้วการอินทิเกรตเอาผล diff มาหารจบอินทิเกรต cos 9x dx เท่าไหร่ cos ได้ sin 9x หาร 9 บวก c จบเนี่ยประมาณนี้นะครับ ไปทวนกันเองนะ เดี๋ยวเจอกัน